สวัสดีค่ะ คลิปวิเคราะห์นะคะ ดวงของคุณแมทภีรนีย์นะคะ ก็ที่แต่งงานไปนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับงานแต่งที่ก็รอสมการรอคอยเนาะ เออ ได้เจอคนที่มาเติมเต็มครึ่งหนึ่งของชีวิตนะคะ ก็มาดูนะคะว่าในพื้นดวงของคุณแมทเนี่ยมีลักษณะความคิดดาวเป็นยังไง แล้วทำไมถึงได้เกิดห่วงช่วงเวลาในระยะเวลาอันสั้น แล้วก็ได้แต่งงานใน ปีนี้นะคะ มาดูกัน คือนะคะ ปีนี้เนี่ย คือดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในเรือนคู่ครองของคุณแมทน่ะ มันก็เลยทำให้มันเป็นปีที่คุณแมทสามารถจะเจอใครบางคนที่เข้ามาแล้วก็เป็น เป็นเนื้อคู่อ่ะ เป็นคู่ครองได้อะนะคะ ดาวพฤหัสมัน มันอยู่ในเรือนคู่ครองพอดี แต่ถ้าเป็นลักษณะนิสัยของตัวคุณแมทเองเนี่ย ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีสิงห์ คือเกิดปลายเดือนกรกฎาคม แต่โหราศาสตร์สากลเนี่ยจะเป็นราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ดาวพุธดาวอังคารอยู่ในราศีธาตุไฟหมดเลย เป็นคนพูดเร็วทำอะไรเร็ว แล้วก็เป็นคนที่ถ้าถามว่าความคิดคือเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะ เออ ต้องบอกว่าอย่างนั้น เพราะว่าดาว ดาวพุธอ่ะ มันไปอยู่ในเรือนราศีธาตุไฟ พูดอะไรพูดแรงพูดตรง พูดในสิ่งที่ตัวเองคิดนะคะ ก็ถามว่าส่งผลกระทบแน่นอน เพราะมันไปทำมุมไม่ดีกับดาวพลูโต คือดวงของคุณแมทเนี่ยเวลาได้อะไรมันจะได้มาก แต่มันจะมีผลเสียเวลาบางทีพูดอะไรพูดตรงๆ พูดในความรู้สึกของตัวเองเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดผลเสียได้เช่นกันนะคะ ก็ในพื้นดวงเธอก็เลยเหมือนเจอดราม่ามาเนาะ ดาวพุธมัน มัน มันเป็นดาวที่มันทรงพลังนะ แต่ว่า เอ่อ คือชื่อเสียงอะมี เพราะว่ามันไปอยู่ในเรือนราศีสิงห์หมดเลยเนี่ย ต้องทำงานเรื่องการแสดงหรืออะไร แต่ว่าถ้าพูดตรงจนเกินไป ไม่ได้พูดซอฟต์ หรือไม่ได้ใช่สิ่งที่ตัวเองคิดทั้งหมดจนเกินไปเนี่ย มันจะดีนะคะ คือมีการวางแผนในสิ่งที่ตัวเองจะพูดอะก่อนอะจะดี ไม่ใช่พูดแล้วรีบ รีบร้อนในการพูด ดาวศุกร์อยู่ในราศีธาตุดิน เป็นคนจริงๆแล้วเป็นคนรักอะไรแล้วก็รักแบบนั้นนะ ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าดูในส่วนของพื้นดวงที่เคยมีความรักมาก็อย่างน้อยเธอก็รักใครบางคนก็สิบปี ห้าปีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องความรักง่ายๆนะ แล้วก็ชอบที่จะรักใครก็อยากวางแผนอยากใช้ชีวิตด้วย แต่สิ่งที่มันเป็น weak point ของคุณแมทก็คือดาวจันทร์นะ ดาวจันทร์อยู่ในราศีธาตุลม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความแบบว่า อารมณ์อ่ะมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ง่ายๆ แล้วก็ถ้ามูดดี้ยิ่งมีความตั้งใจอะไรมาก อารมณ์ร้อนเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ มันจะทำให้การตัดสินใจค่อนข้างไม่ดีนะคะ ดาวจันทร์เนี่ยไม่ดี คือดาวจันทร์มันจะเป็นอารมณ์แบบวู่วามอ่ะ อารมณ์แบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเร็วอะนะคะ อืม ก็เลยทำให้ มันมันส่งผลที่ไม่ดีกับตัวเอง แต่ว่าดาวพฤหัสนะอยู่ในเรือนราศีธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีบุญเก่ามานะคะ เออ ใจดีใจกว้างนะ เออ แล้วก็มีบุญเก่ามาค่อนข้างมากเลยแหละนะ พก พกบุญเก่ามาด้วยนะคะ มีผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนจุนเจือ ยังเป็นที่รักที่เมตตาของบุคคลทั่วไปอยู่นะคะ คราวนี้มาดูในส่วนของพื้นดวงว่าทำไมนะ ทำไมปีนี้ถึงเป็นปีที่ดีของคุณแมทที่ทำให้ได้แต่งงาน เริ่มมาจากดาวเสาร์ก่อนนะคะ ดาวเสาร์จรน่ะกับดาวเสาร์ในเรือนหลักของคุณแมทเนี่ย ปีนี้มันทำมุมดีตั้งแต่ต้นปีนะคะ ตั้งแต่ต้นปี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำมุมให้เกิดแบบความสำเร็จอะ ความสุขสมหวังนะ แล้วดาวพฤหัสน่ะเข้าไปอยู่ในเรือนคู่ครองนะคะ หมายถึงว่าปีนี้คุณแมทสามารถเจอใครบางคนที่สามารถสานสัมพันธ์เป็นคู่ครอง เป็นคู่แต่งงานอะไรได้ แล้วเผอิญนะ เผอิญมันจะมีนะคะ มีโซล่านะ ฟูลมูน ฟูลมูน อยู่ในราศีธาตุดินที่ ห้า องศานะคะ ตรงเป๊ะกับดาวความรักของคุณแม็ก เป๊ะเลยนะ เออ เป๊ะมากๆนะ ตั้งแต่เดือนประมาณปลาย ปลายกุมภาค่ะ ปลายกุมภาเข้ามีนานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงประมาณมีนา น่าจะเจอใครบางคน แล้วมันเป็นช่วงห้วงเวลาที่พฤหัสยูเรนัสนะคะ พฤหัสยูเรนัสเนี่ยไปกระจุกกันอยู่ในเรือนคู่ครอง เพราะฉะนั้นเธอจะเจอคนบางคนที่เข้ามาแล้วแบบปุบปับทำให้รู้สึกถูกใจถูกชะตา เพราะมันทำมุม easy รวมถึงดาวเสาร์ที่ทำมุมดีด้วย จริงๆคุณแมทเป็นคนที่คาดหวังตั้งใจอยากจะสร้างเนื้อสร้างครอบครัวนะ อืม สร้างครอบครัวคนรักมา จริงๆน่าจะมีความคิดแบบนี้มาสักพักแล้ว อยากจะมีใครบางคนที่เป็นคู่ครองแล้วก็แบบเจอแล้วก็อยากจะลงเอยอะไรประมาณนี้ น่าจะมีความคิดมาสักประมาณเมื่อสองปีที่แล้วด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็คิดมาตลอด แต่ที่มันมาเป๊ะมากก็คือด้วยดาวพฤหัส แล้วก็ดาวเสาร์ที่มันทำมุมดีกับเสาเดิมในดวง มันก็เลยทำให้พอเจอปุ๊บมันคลิกปั๊บ มันเจอแบบปุบปับ แล้วก็รู้สึกว่ามันถูกใจถูกชะตา มันเป็นความรักที่เหมือนลงล็อก เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาแบบปุบปับ แล้วก็รู้สึกแบบ รู้สึก เอ่อ เขามันคบแบบสบายๆค่ะ เพราะมันอยู่ในราศีพฤษภธาตุดินเหมือนกัน อ้อ คือมีดาวความรักอยู่ในราศีธาตุดินนะคะ พฤหัสเข้าไปอยู่ในราศีธาตุดิน รวมถึงเกิดโซล่า เอ่อ ฟูลมูนในราศีธาตุดิน ดาวเสาร์ทำมุมดี มันทำให้ความรักความสุขสามารถก่อร่างสร้างตัวแล้วก็สร้างความมั่นคงในดวงของตัวเองได้นะคะ ก็ยินดีมากนะ คือจะบอกว่าบางทีเนี่ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ยจริงๆเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตอนนั้นที่คบใครบางคนก่อนหน้านี้ไม่ใช่คู่นะก็เป็นคู่แต่เสาไม่ได้ทำมุมดีเสาทำมุมฉากกับดวงชะตาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดความยากลำบากในการคบพยายามอยากจะให้มันโกไปข้างหน้าพยายามอยากจะให้คู่มันสำเร็จอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันแต่มันทำไม่ได้เนื่องจากเสาที่เป็นดาวโครงสร้างสามารถอยากจะทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนโครงสร้างไปมันไม่ได้เอื้อค่ะมันไม่ได้เอื้อแต่ปีเนี้ยมันเป็นปีที่เอื้อเนื่องจากเสาทำมุมดีละแล้วพฤหัสมาส่งเสริมอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้กำลังใจนะกำลังใจกับคนหลายๆคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราพยายามแล้วแล้วมันยังไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาเขาอาจจะอยากให้เรา แบบเชนหรือมีทัศนคติอะไรเปลี่ยนไป แววตาหรือความคิดเราเปลี่ยนไปเราโตขึ้นเพื่อเราจะได้ไปเจอสิ่งที่ดีกว่าที่เหมาะกับเรามากกว่าอย่างเช่นคุณแมทเป็นต้นนะคะก็ค่อนข้างเป็นความรักที่ดีแล้วก็ในเลิกวันแต่งงานของเธอเนี่ยก็ค่อนข้างดีมากๆเลยมันเป็นวันที่เธอคิดหวังตั้งใจทำอะไรแล้วเธอก็ได้อย่างใจเงี้ยมันเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่ทำมุมดีพูดคุยกันดีงานมันลื่นเริงแล้วก็มีคนเข้ามาร่วมร่วมกิจการร่วม กิจกรรมงานแต่งอะไรเงี้ยอย่างอย่างสมบูรณ์ก็ยินดีด้วยนะคะแล้วก็ขอให้มีความรักที่ยืนยาวก็ขอแสดงความยินดีด้วย